สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้า เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วง LALIGA UPDATE อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเรอัลมาดริดนะครับ สร้างผลงานสุดยอดครับ ด้วยการเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สี่ ประตูต่อ สาม ในเวลาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง รวม สอง นัดเสมอกัน สี่สี่ มาดริดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ ก่อนหน้าเกมนะครับ ใครๆก็มองว่ามาดริดโอกาสรอดน้อยมาก เพราะว่าจัดการซิตี้ในเกมที่ซานติอาโกเบร์นาเบวไม่สำเร็จทำได้แค่เสมอ สาม ประตูต่อ สาม แล้วก็ปีที่แล้วเจอกันในรอบรองเลกที่ สอง ที่เอติฮัดมาดริดเละแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมามาดริดสามารถที่จะยันพายุเกมรุกของแมนซิตี้เอาไว้ได้ จุดสำคัญเลยก็คือเรื่องของการได้ประตูขึ้นนำก่อน มันทำให้มาดริดนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบ แล้วก็อยู่ในเกมของตัวเองได้ค่อนข้างนานเลยทีเดียว แล้วก็แท็กติกที่อันเชลติใช้ก็คือการรับส่งเร็วครับ โต้กลับเร็ว โดยที่มีจูดเบลลิงแฮมเป็นตัวพักบอล และวินิซุสกับโรดิโกเป็นตัวสอด สองคนนี้ครับวินิซุสกับโรดิโกจะยืนไม่ห่างกัน จะคอย support เล่นด้วยกันตลอด โดยที่มีจูดเหมือนกองหน้าตัวที่สามครับ สอดขึ้นไปรับบอล เก็บบอลครองบอล ซึ่งทำได้ดี แต่ทว่าหลังจากที่ขึ้นนำแล้วเนี่ย สิ่งที่มาดริดเล่นไม่เหมือนเดิมก็คือการพยายามที่จะเล่นบล็อกที่ต่ำเกินไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ซิตี้สามารถที่จะครอบครองและ control เกมได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยิ่งผ่านไปเรื่อยๆ ยิ่งกดดันมาดริดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอในช่วงครึ่งเวลาครับจากเควินเดอบรอยถึงตรงนั้นเนี่ยสถานการณ์มาดริดเรื่องของความได้เปรียบหายไปหมดแล้ว สิ่งที่มาดริดยันแมนซิตี้อยู่ได้เนี่ยถ้าว่ากันตามวิทยาศาสตร์บางทีก็อธิบายลำบากเหมือนกันนะครับ ก็เน้นไปที่ในเรื่องของ character ครับหัวจิตหัวใจ ซึ่งอันเชลติพูดถึงเรื่องนี้อยู่ครั้งถึงสองครั้งเลย ระหว่างการให้สัมภาษณ์ก่อนเกม เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขามองว่าทีมย่อยยับจากการที่เล่นโดยที่ไม่มี character เล่นโดยที่ไม่มีหัวใจไร้ความกล้าหาญแต่ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมามาดริดมีสองสิ่งนี้ครับมีหัวใจมีมี character สู้อย่างเต็มเปี่ยมถึงแม้ว่าด้วยคุณภาพเรื่องของการ passing การครอบครองบอลจะเป็นรองแมนซิตี้อย่างชัดเจน แล้วก็ถูกบุกยับยับถ้านับรวมๆแล้วเนี่ยน่าจะร่วมกว่า แปดสิบ นาทีนะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษด้วย แต่มาดริดก็เอาอยู่แล้วก็ยื้อซิตี้พาไปถึงการดวลลูกโทษที่จุดโทษ ก่อนที่จะเอาชนะได้ฮีโร่คืออังเดรลูนินนะครับที่เซฟจุดโทษของทั้งมาโดโควาซิตแล้วก็เบรโดซินวาเอาไว้ได้ แต่นักเตะทุกคนที่ลงสนามไปเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าผลงานน่าพอใจ แล้วก็เล่นอย่างเสียสละทุกคนนะครับ ไม่มีใคร โดดเด่นเหนือกว่าใครเรียกได้ว่าทำได้ดีพอๆกันเลยแม้กระทั่งนาโชที่ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นบ่อให้กับทีมก็ทำได้อย่างน่าประทับใจในการยิงจุดโทษก็ทำได้ดีแล้วก็ในส่วนของอันเดร รูดิเกอร์ที่เป็นคนยิงปิดท้ายก็ทำได้อย่างน่าเซอร์ไพรส์มากๆครับนี่แหละครับเป็นแนวทางเป็นวิถีของเรอัลมาดริดที่บางครั้งก็อธิบายไม่ได้ในเกมที่ยากในเกมที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้มาดริดมักจะทำได้อยู่เสมอและเวลานี้พวกเขาเดินทางไปถึงรอบรองชนะเลิศแล้วบาเยิร์นมิวนิกคือคู่ต่อสู้ในด่านต่อไปลุ้นกันดูซิว่ามาดริดราชันชุดขาวชุดนี้ครับของคาร์โล อันเชลติจะไปถึงฝั่งฝันหรือไม่